เราสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft Dungeon นะครับผมใน EP ที่ นี่แหละลืมละน่าจะ5นะครับ <laughs> โอเคก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูของนิดนึงนะครับก็คือผมไปเล่นซ้ำมา หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับจะได้ของมาเต็มเลยนะ <laughs> โอเคเรามาดูทีละอย่างดีกว่าของที่เราจะใช้ในวันนี้นะผมนี่ เรามีดาบเรามีไอ้ทวนมีดาบอะไรไม่รู้นะเป็นมีดอันนี้เป็นมีดนะโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกใช้ใน part นี้กันนะโดยส่วนตัวแล้วผมสนใจ ตอนนี้ของที่พลังมากที่สุดตอนนี้จะเป็นดาบธรรมดา <laughs> ดาบธรรมดานะครับผมมีประมาณนี่มี25นะแต่ว่ามันจะซ้ำซากนะผมเพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็น cutlass อันนี้แล้วกันเนาะ ก็คือ เป็นดาบใหม่ที่เพิ่งได้มานะชุดที่ดีที่สุดตอนนี้จะเป็นชุดนี้นะผมเป็น Grim Armor นะอันนี้ไปได้มาจากด่านในด่านล่าสุดที่เราเล่นนะแต่ไปเล่นซ้ำไง โอเคเราใส่เลยแล้วกันเนาะจริงๆมีชุดหมาป่าอยู่นะแต่มันก็ดีอยู่นะ ส่วนartifact นะครับผมได้นี้มานะ เนื้ออะไรสักอย่างนะเป็นเนื้อติดกระดูกนะ โอ<laughs> เควันนี้ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับก็จะประมาณนี้แล้วเรามีรองเท้าด้วยนะ เราเอารองเท้าไปแทนเห็ดไหม โอเคเราเอารองเท้าไปแทนเห็ดแล้วกันเนาะ โอเคจะได้วิ่งเร็วๆกันนิดนึงโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคนบอกมาว่านะผมคอมเมนต์มาว่า ไอ้แต้ม enchant ที่เรามีนะผมสามารถ เอาไปใช้ enchant ได้นะครับก็ตอนแรกผมแบบขี้เกียจไม่อยาก enchant ไงกลัวแบบ มันเปลืองแต้มอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอแบบกดเอาของออกปุ๊บเขาบอกว่าแต้มมันจะ กลับคืนให้เราด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา enchant ของที่เราใช้กันนะ ก็วิธี enchant ก็กดนะสามเหลี่ยม <laughs> นะกดตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะมีให้เลือกนะผม มี3อันนะครับสำหรับดาบเล่มนี้ ผมเอาตีแล้วบวก buff แล้วกัน โอเคผมจะ enchant โอ้โห หมดหลอด เราดีดีกว่า อัพไปเลยตุ่มตุ่มตุ่มนะโอ้โห แทบจะหมด โอเคผมเอาไปนี้แล้วกัน เพื่อความรุนแรง อัพเต็มเลยโอ้โหโอเคดาบนี้มันก็จะฟันไม่ไกลมากนะแต่ลองฟันดู ก็พอฟันได้อยู่นะจุดนี้เดี๋ยวเรามาเลือกแผนที่พื้นที่ที่เราจะไปในวันนี้ นะผมมีคนบอกว่าไอ้ตรงนี้มันของดีนะผม Creepy Clips นะครับมันอ่านถูกป่ะนะ มันก็จะมีพัมกินนะที่อะไรไม่ไปแล้วก็จะมีตรงนี้ มีเลสโลนไมล์นะผมนี่อยากไปมากเลยจะมีวงจรแต่เอาไว้ภายหลังแล้วกันนะเอาไว้อันนี้กันแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะเข้ามา Creepy Clips นี่ก่อนเลยแล้วกัน ก็คือไอ้ตอนที่อันดับแรกนะที่เรามาแล้วก็เก็บแผนที่ได้นะเป็นแผนที่ของอันนี้นะผม มาดูกันว่าจะยากแค่ไหนนะ บรรยากาศมันก็จะเหมือน อ๋อบรรยากาศก็คือแมปอันนั้นเลยฮะ ป่า creeper นะ Creeper Woods นะผม โอเคก็คงให้เข้าอันนี้แหละก็คือ ดันที่เราเคยเข้ามาแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าเหมือนอันนี้มันจะอัปเกรดปะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมันก็จะฟันแบบว่า <laughs> มันแบบฟันได้ต่อเนื่องนะครับ เขาเรียกว่าจังหวะซัมโออย่างใหญ่โอเคเดี๋ยวเราไปทางขวานี้ก่อนจะเจอหีบโอเคเรามีวิ่งเร็วแล้วนะเรามีวิ่งเร็วแล้วมี Y นี้จะเป็นอะไรเนี่ย อุ๊ย <laughs> อ๋อน้องหมาเหรอเฮ้ยเรามีน้องหมาด้วยท่านผู้ชม ดูดิเอ้ยตีเดียวตายน้องหมาตีอย่างแรง โอเคเราจะใช้น้องหมาช่วยนะโอเคโอเค เฮ้ยมันลูกมันใหญ่ๆ <laughs> ลูกมันใหญ่ไปไหมเนี่ย เรา enchant อะไรมานะ อ๋อ enchant ลูกธนูใหญ่เหรอ เหมือนยิ่งไกลยิ่งใหญ่เลยเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้เหมือนตอนนี้เราเล่น2คนนะผม ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว มีคนช่วยเคลียร์ เจาะจะหลบได้ level up เฉยตอนนี้เรามีทั้งไก่ทั้งหมาต้องดูแลดีๆนะครับผมมีวงจรประตูเปิดและมี monster ออกมาได้ยังไง น้องหมาอย่าเพิ่งตายนะจ๊ะโอเคเราใช้พลังวิญญาณได้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้ไม่เป็นไร ลืมใช้ อู้ โอ้โหนี่ไงได้ของแล้วได้ยา boost วิ่งเร็วด้วยเยี่ยมเอ้น้องมันอัปเกรดไม่ได้เหรอ อัพหมายถึงอัพเลือดอะ <laughs> เลือดมันน้อย น่าจะอัพเองมั้งอ่ะป้อนหมาไม่ได้เนาะ น้องจะตายแล้วอ่ะ น้องเราตายได้โอ้ยอ้าวน้องกระเด็นไปแล้ว น้องกระเด็นไปแล้ว ไม่ แก นี่อะไรเนี่ยโอ้ โอ้วัดโอเค มาจะเอาจะเอาหรือจะเอาหรือจะเอา คือตังตอนนี้ผม 3,700 นะครับเยอะมากนะขี้เกียจไปสุ่ม เสียงอะไรโอ้มันไอสะพานนี้มันตกมันลวงไงด้วย โอ้ย เออ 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 เออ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 ฟันยับเลย ประตูลับจ้าเปิดโอ้ไม่ใช่ประตูลับจ้า อุ้ยแรมเพจเราตีไวมาก น้องหมา พี่ต้องการความช่วยเหลือ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บ โอ้โหลูกหนูใหญ่มาก อืม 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 มา คืนนี้เราดีมากนะยิงไกลมาก โอ้ my god โอ้คือน้องตายแล้ว ตุ้มโอ้โหอย่างแรง โอเค ด่านนี้มันจะมีบอสไหมทุกคน แต่มันน่ากลัวมากเลยนะมันเหมือนแบบอยู่ใน dungeon ของจริง มอนโหดมอนโหด Quick Piercing นะ เหมือนเป็นมอน enchant อะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาเคลียร์ตัวไม่จำเป็นหน่อยเอาน้องหมาออกมาเปิดกล่องแป๊บ นี่หมาเราดุหมาดุระวังหมาดุ ไหนอ๋อแมงมุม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 โอ้ยโอ้ยอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด อย่ากัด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 โอเคแล้วก็ มาเปิดสวิตช์พร้อมกับ โอ้สวยจัง โอ้แต่เราหนีก่อน หนีก่อน หาที่บอกที่ดีที่สุด น้องมาน้องมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาเพิ่งตาย เจาะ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  เป็นเหมือน quest เล็กๆอะไรก็ไม่รู้ลองไปดูระวังตกทำไมน้องเหยียบแล้วไม่เป็นไรน้องมันตัวเบาแน่เลย มีหนังสืออะไรไม่รู้นะแต่เก็บของแบบ ของเยอะโอ้หายเยอะมากใครเอาหายมาตั้งเนี่ย เก็บก่อนฟับ ได้ อ๋อได้อะไรมันเป็น quest เฉยๆใช่ไหม โอเคห้องนี้เป็นห้องแวะห้องแวะมานี่เปิดประตูก่อน หีบจ้า pickaxe อีกแล้วจ้าโอ้โหคือมันเยอะมากคือมันเยอะมาก คือมันเยอะมาก ข้างนอกมีอะไรจ้าน้อง ปึ๊บ โอเคมีออกด้านนอก อันนี้สะพานคุณนั่นเนี่ยเหมือนเราเคยมาเลย จบแล้ว ตื้อ น ก็ ไม่มีอะไรยากนะผมเป็นเหมือนด้านเสริมแหละ โอเคก็เชสเปิด 100% นะผมมาเปิดกล่องกันดีกว่า โอ้ my god เบ็ดตกปลา โอเค ได้เบ็ดตกปลามานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับMinecraft Dungeon ของวันนี้นะครับผมโอเคก็ก่อนจากกันไปเรามานี่ดีกว่า ตังเยอะมาก อ่ะผมให้สองเลยอ่ะ ยังเป็นธนูอยู่ ยังธนูอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ pickaxe มาทำไมเนี่ย ผมขอดาบอะดาบวันนี้ต้องได้ดาบ ดาบธรรมดาขอบคุณครับ ของเพียบเลย โอเคก็ เดี๋ยวผมไปนั่งเคลียร์นะกันเนาะ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด like subscribe ใครมีอะไรแนะนำก็ comment เอาไว้ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเย้ ไปนอนติด